สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่พาทุกท่านไปสำรวจความสุขและความสงบภายในใจ กับผม อาจารย์สงบครับ ในโลกปัจจุบันที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว โลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร วัตถุสิ่งของ และกิจกรรมมากมายเหลือคณา เราต่างก็ถูกเชื้อเชิญให้เป็นส่วนหนึ่งของการวิ่งไล่ตามสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางวัตถุ ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตที่ต้องมีให้มากที่สุด เราเชื่อว่ายิ่งมีมากเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งเต็มอิ่มและมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่บ่อยครั้งที่การมีมากกลับนำมาซึ่งความสับสนวุ่นวายในจิตใจ และทำให้เราหลงลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงอาจจะซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายที่ถูกมองข้ามไป วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาพูดคุยกันถึงปรัชญาของการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาสู่ความสงบที่เราทุกคนปรารถนา หัวข้อที่เราจะมาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ก็คือ ความเรียบง่ายคือความสงบครับ ก่อนอื่นลองนึกภาพตามผมนะครับ ชีวิตของเราในทุกวันนี้ซับซ้อนแค่ไหน เรามีเสื้อผ้าเต็มตู้ แต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะใส่ เรามีของใช้มากมายในบ้านที่แทบจะไม่ได้แตะต้อง เรามีปฏิทินที่เต็มไปด้วยนัดหมายและกิจกรรม จนแทบไม่มีเวลาหายใจ เรามีสมาร์ทโฟนที่แจ้งเตือนข้อความและข่าวสารตลอดเวลา ความสัมพันธ์มากมายในโลกโซเชียลที่เราต้องคอยตอบโต้ปฏิสัมพันธ์ด้วย สิ่งเหล่านี้เองที่ค่อยๆ ก่อร่างสร้างความซับซ้อนให้กับชีวิตของเราอย่างไม่รู้ตัว และเมื่อชีวิตภายนอกซับซ้อนมากขึ้นเท่าไหร่ สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ความวุ่นวายภายในจิตใจครับ เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับรายการสิ่งที่ต้องทำที่ยาวเป็นหางวาว เรากังวลกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง และเสียดายกับเรื่องที่ผ่านไปแล้ว เราวิ่งไล่ตามเป้าหมายหนึ่งไปอีกเป้าหมายหนึ่ง โดยไม่เคยได้หยุดพักหายใจอย่างแท้จริง สมองของเราไม่เคยได้หยุดคิด ความรู้สึกของเราไม่เคยได้ปรุงแต่ง นั่นเป็นเพราะว่าชีวิตของเราเต็มไปด้วยสิ่งเร้าที่มากเกินไป พลังงานของเราถูกแบ่งไปใช้กับสิ่งต่างๆ มากเกินไป จนบางครั้งเราไม่เหลือพลังงานที่ใช้ดูแลจิตใจของเราเองเลย ในความซับซ้อนของชีวิตสมัยใหม่ เรามักจะพบว่าตัวเองรู้สึกเหนื่อยล้า เบื่อหน่าย ท้อแท้ หรือแม้กระทั่งเครียดและวิตกกังวลอยู่บ่อยครั้ง ทั้งๆที่เราก็มีพร้อมแทบทุกอย่างตามที่สังคมบอกว่าควรจะมี นั่นเป็นเพราะว่าเรากำลังเติมเต็มความต้องการจากภายนอก แต่กลับละเลยความต้องการที่แท้จริงของจิตใจ นั่นคือความสงบครับ ชีวิตที่ซับซ้อนไม่ได้หมายถึงแค่ข้าวของเครื่องใช้ที่กองพะเนินนะครับ มันยังหมายถึงตารางชีวิตที่อัดแน่นจนเกินไป งานอดิเรกที่มีมากเกินจำเป็น ความสัมพันธ์ที่ผิวเผินแต่กินเวลามากๆ ความคิดที่ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องเล็กน้อยที่ไม่สำคัญ หรือแม้กระทั่งการเสพข้อมูลข่าวสารที่มากเกินไป จนทำให้สมองของเราโอเวอร์โหลด เราอยู่ในยุคที่การเชื่อมต่อถึงกันเป็นเรื่องง่าย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่าภายในใจมากขึ้นเรื่อยๆ การที่ใจของเราวุ่นวายนั้น มันส่งผลกระทบถึงทุกมิติในชีวิตของเราครับ ตั้งแต่การนอนหลับที่ไม่เพียงพอ การตัดสินใจที่ผิดพลาด ความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น ไปจนถึงปัญหาสุขภาพกายที่ตามมา ลองสังเกตดูนะครับว่า เมื่อไหร่ที่เรามีเรื่องให้คิดมาก เมื่อนั้นร่างกายของเราก็จะอ่อนล้าตามไปด้วย มันเหมือนกับว่าจิตใจกับร่างกายของเราเป็นเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกัน เมื่อเครื่องยนต์ตัวหนึ่งทำงานหนักเกินไป อีกตัวหนึ่งก็ต้องแบกรับภาระหนักตามไปด้วย เราทุกคนต่างแสวงหาความสุข แต่บางครั้งเราก็ค้นหาผิดที่ผิดทาง เราไปมองหาความสุขจากสิ่งภายนอก จากการได้มาซึ่งสิ่งของ จากการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายกว่าที่เราคิด และมันเริ่มต้นจากภายในของเราเองนี่แหละครับ แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรดี ในเมื่อชีวิตมันซับซ้อนไปแล้วขนาดนี้ คำตอบง่ายๆที่ทรงพลังก็คือ การลดครับ ลดสิ่งที่ไม่จำเป็น ลดกิจกรรมที่ไม่ได้สร้างคุณค่า ลดความคิดที่ฟุ้งซ่าน การลดในที่นี้ไม่ใช่การปฏิเสธความเจริญก้าวหน้า หรือการใช้ชีวิตแบบถอยหลังเข้าคลองนะครับ แต่การเลือกอย่างมีสติ การตัดสินใจอย่างชาญฉลาดว่า อะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆสำหรับชีวิตของเรา มาเริ่มต้นกันที่การลดข้าวของครับ ลองมองไปรอบๆตัวท่านตอนนี้สิครับ ในห้องทำงาน ในห้องนอน หรือแม้กระทั่งในกระเป๋าของท่านเอง มีสิ่งของอะไรบ้างที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน หรือไม่จำเป็นจริงๆ แล้วมันวางอยู่ตรงนั้นเพื่ออะไร การมีข้าวของมากเกินไป ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายขึ้นเสมอไป บางครั้งมันกลับเพิ่มภาระในการดูแลรักษา การจัดเก็บและการทำความสะอาด ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องใช้เวลาและพลังงานกับสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นเท่านั้น ผมเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งครับ เขาเล่าให้ฟังว่าบ้านของเขาเต็มไปด้วยของสะสมมากมาย ทั้งหนังสือ ฟิกเกอร์ โมเดล ของที่ระลึกจากการเดินทาง แต่ละชิ้นมีเรื่องราวและความผูกพัน เขามีความสุขกับการได้มองสิ่งเหล่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็บ่นว่าบ้านของเขารก และหาของไม่เจออยู่บ่อยครั้ง และทุกครั้งที่ต้องย้ายบ้าน หรือแม้แต่ทำความสะอาดครั้งใหญ่ ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวอย่างยิ่ง เขาบอกว่าเขารักของทุกชิ้น แต่ความรักเหล่านั้นกลับกลายเป็นพันธะที่ถ่วงรั้งเขาเอาไว้ การลดข้าวของไม่ได้หมายถึงการทิ้งทุกอย่างให้หมดไปนะครับ แต่เป็นการเลือกเก็บไว้เฉพาะสิ่งของที่มีคุณค่า มีประโยชน์ และสร้างความสุขให้กับเราอย่างแท้จริง ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับว่า สิ่งนี้ยังจำเป็นอยู่ไหม สิ่งนี้ยังสร้างความสุขให้ฉันอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ชีวิตฉันจะแย่ลงจริงหรือเปล่า หลายครั้งเราเก็บของบางอย่างไว้ด้วยความผูกพันในอดีต ด้วยความรู้สึกเสียดาย หรือด้วยความคิดที่ว่าเผื่อได้ใช้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้จริงๆครับ เมื่อเราลดข้าวของลง พื้นที่ในบ้านของเราก็จะโล่งขึ้น เป็นระเบียบมากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหา ไม่ต้องเสียแรงในการทำความสะอาด และที่สำคัญที่สุดคือ พื้นที่ในจิตใจของเราก็จะโล่งโปร่งขึ้นตามไปด้วยครับ การมองเห็นสิ่งรอบตัวที่เป็นระเบียบเรียบร้อย มันช่วยลดความฟุ้งซ่านในใจได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และมีสมาธิมากขึ้น การมีน้อยชิ้นที่ใช้งานได้จริง และรักที่จะใช้ ทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นด้วยครับ นอกจากการลดข้าวของแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการลดกิจกรรมครับ ทุกวันนี้ปฏิทินของเราแน่นเอียดไปหมด เราตื่นเช้าไปทำงาน เลิกงานไปออกกำลังกาย ไปเรียนพิเศษ ไปทำกิจกรรมอาสา ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูง ไปร่วมงานสังคม และอีกมากมาย จนแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองได้หยุดพักหายใจ เราเชื่อว่าการมีกิจกรรมมากมาย คือการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่บางครั้งมันก็กลายเป็นการวิ่งวนอยู่กับความวุ่นวายที่ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับชีวิตอย่างแท้จริง ลองถามตัวเองดูนะครับว่า กิจกรรมทั้งหมดที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ มีอะไรบ้างที่จำเป็นจริงๆ อะไรบ้างที่สร้างความสุขและความพึงพอใจให้ฉันจากภายใน และอะไรบ้างที่ฉันทำไปเพราะรู้สึกเกรงใจ เพราะกลัวจะพลาดโอกาส หรือเพราะความรู้สึกผิดที่ปฏิเสธไม่ได้ การลดกิจกรรมไม่ใช่การกลายเป็นคนเฉื่อยชา หรือไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่การเลือกอย่างมีสติว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะให้เวลาและพลังงานของเราไปจริงๆ การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในลำดับความสำคัญของเรา คือทักษะสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของเราเรียบง่ายขึ้น การยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำได้ทุกอย่าง และเรามีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาของเราในแบบที่เราต้องการ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องการปฏิเสธนะครับ บางครั้งเพื่อนชวนไปกินข้าว แต่เราเหนื่อยมาก อยากกลับบ้านพักผ่อน หรือไม่อยากเสียเงิน สิ่งที่เราทำคือฝืนใจไป เพราะกลัวเพื่อนโกรธ หรือกลัวจะดูเป็นคนไม่มีสังคม แต่การทำแบบนั้นกลับทำให้เราต้องเสียเวลา เสียพลังงาน และอาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นเลย ลองเปลี่ยนเป็นการปฏิเสธอย่างสุภาพและจริงใจดูสิครับ เช่น ขอบคุณมากนะที่ชวน แต่ช่วงนี้ฉันขอพักผ่อนอยู่บ้านก่อนนะ แล้วค่อยนัดกันใหม่คราวหน้า การปฏิเสธอย่างมีศิลปะจะช่วยให้เรามีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น และช่วยให้เราได้ใช้เวลากับกิจกรรมที่เราเลือกเองได้อย่างเต็มที่ ลองจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมในชีวิตดูนะครับ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา ครอบครัว สุขภาพ การพัฒนาตนเอง หรืองานอดิเรกที่เราหลงไหล เมื่อเราสามารถจัดลำดับความสำคัญได้แล้ว เราก็จะสามารถตัดกิจกรรมที่ไม่สำคัญออกไปได้ โดยไม่รู้สึกผิดหรือเสียใจ การมีตารางชีวิตที่โล่งขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีอะไรทำนะครับ แต่หมายความว่าเรามีพื้นที่ว่างสำหรับการพักผ่อน การใคร่ครวญ การสร้างสรรค์ และการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง พื้นที่ว่างเหล่านี้แหละครับ ที่จะช่วยให้จิตใจของเราได้หยุดพัก ได้เติมพลัง และได้กลับมาสู่ความสงบภายในอีกครั้ง การได้ทำกิจกรรมเพียงไม่กี่อย่างที่เราเลือกแล้วอย่างพิถีพิถัน จะทำให้เราได้ดื่มด่ำกับกิจกรรมเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ และได้รับความสุขอย่างลึกซึ้งกว่าการทำหลายๆ อย่างไปพร้อมๆกัน และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในการลดเพื่อนำไปสู่ความสงบ ก็คือการลดความคิดครับ ข้อนี้อาจจะฟังดูยากที่สุด เพราะความคิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองในจิตใจของเราตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้ว การลดความคิดไม่ได้หมายถึงการหยุดคิดนะครับ แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็น ความคิดที่ฟุ้งซ่าน ความคิดที่กังวล และความคิดที่ซ้ำเติมตัวเราเอง เราทุกคนมีเสียงในหัวที่คอยพูดคุยกับเราตลอดเวลา เสียงที่คอยวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง เสียงที่คอยเตือนเรื่องอดีต เสียงที่คอยกังวลเรื่องอนาคต เสียงเหล่านี้บางครั้งก็เป็นประโยชน์ แต่บ่อยครั้งมันก็กลายเป็นภาระที่หนักอึ้งทำให้จิตใจของเราไม่เคยได้หยุดพักเลย การลดความคิดเริ่มจากการตระหนักรู้ครับ การที่เราจะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ และกำลังคิดอะไรมากเกินไปหรือไม่ ลองฝึกสังเกตความคิดของเราดูนะครับ เหมือนเราเป็นผู้เฝ้ามองความคิดเหล่านั้น ไม่ใช่เป็นผู้ที่จมอยู่กับมัน เมื่อความคิดบางอย่างผุดขึ้นมา ลองถามตัวเองว่า ความคิดนี้เป็นประโยชน์กับฉันตอนนี้หรือไม่ ฉันสามารถทำอะไรกับความคิดนี้ได้บ้างในตอนนี้ ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ลองอนุญาตให้ความคิดนั้นผ่านไปเฉยๆ โดยไม่ต้องยึดติดกับมัน การฝึกสติ mindfulness คือเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยให้เราลดความคิดฟุ้งซ่านได้ครับ การอยู่กับปัจจุบันขณะ การสังเกตลมหายใจ การรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นเสียง กลิ่น สัมผัส โดยไม่ตัดสินใด ๆ จะช่วยให้จิตใจของเรากลับมาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า และไม่หลงไปกับกระแสความคิดที่ไร้สาระ อีกหนึ่งวิธีในการลดความคิดที่ไม่จำเป็น คือการจำกัดการรับข้อมูลข่าวสารครับ ในยุคดิจิทัลที่เราถูกกระหน่ำด้วยข่าวสารตลอดเวลา ทั้งจากโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ข่าว หรือแม้แต่กลุ่มสนทนาต่างๆ ข้อมูลเหล่านี้บางครั้งก็สร้างความวิตกกังวล ความกลัว หรือความโกรธให้กับเราโดยไม่จำเป็น ลองเลือกเสพข่าวสารเท่าที่จำเป็น และจำกัดเวลาในการใช้งานโซเชียลมีเดียดูนะครับ ให้เราเป็นคนเลือกที่จะรับข้อมูล ไม่ใช่ปล่อยให้ข้อมูลเลือกเรา การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ก็เป็นส่วนหนึ่งของการลดความคิดที่ซ้ำเติมครับ การแบกรับความรู้สึกผิด โกรธ แค้น หรือเสียใจจากอดีต ไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวเราเลย การปล่อยวางความรู้สึกเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจของเราเป็นอิสระ และมีพื้นที่ว่างสำหรับความสงบสุขมากขึ้น เมื่อเราฝึกฝนการลดความคิดลงได้ เราจะพบว่าจิตใจของเราจะปลอดโปร่งขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ความสงบภายในจะค่อยๆก่อตัวขึ้น ความคิดที่น้อยลง หมายถึงความฟุ้งซ่านที่น้อยลง หมายถึงความวิตกกังวลที่น้อยลง และนั่นแหละครับ คือประตูสู่ความสงบที่แท้จริง ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราพูดถึง Minimalism หรือแนวคิดแบบมินิมอล หลายคนอาจจะนึกถึงบ้านที่โล่งๆ มีเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น เสื้อผ้าสีขาว ดำ หรือการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งที่แทบจะไม่มีอะไรเลย แต่สำหรับผมแล้ว Minimalism ไม่ใช่เรื่องของข้าวของภายนอกครับ มันคือ Minimalism แบบใจ หรือการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายจากภายนอกสู่ภายใน Minimalism แบบใจ คือการที่เราเลือกที่จะมีเฉพาะสิ่งที่สำคัญและสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นข้าวของ กิจกรรม ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความคิดของเราเอง มันคือการที่เราสามารถมองทะลุเปลือกนอกไปสู่แก่นแท้ของสิ่งต่างๆ และเลือกที่จะใช้ชีวิตโดยอิงจากคุณค่าภายในของเรา ไม่ใช่จากค่านิยมที่สังคมพยายามยัดเยียดให้ การลดข้าวของเพื่อจัดบ้านให้โล่งนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครับ เป้าหมายที่แท้จริง คือการมีจิตใจที่โล่งโปร่ง ไม่ยึดติด ไม่วุ่นวาย การลดกิจกรรมเพื่อให้มีเวลามากขึ้น ก็เพื่อให้เราได้มีเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเอง ครอบครัว หรือการทำในสิ่งที่เรารักอย่างแท้จริง Minimalism แบบใจ คือการที่เราเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่การที่เราสามารถพอใจในสิ่งที่เรามี และเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีน้อยต่างหาก เมื่อใจของเราไม่วิ่งไล่ตามสิ่งภายนอกอย่างไม่สิ้นสุด มันก็จะพบกับความสงบที่อยู่กับเราตลอดเวลา ลองคิดดูนะครับว่า ความสุขที่เราได้รับจากการจิบกาแฟอุ่นๆในยามเช้า กับการได้นั่งมองต้นไม้ใบหญ้าหน้าต่าง การได้อ่านหนังสือเล่มโปรดอย่างเงียบๆ หรือการได้พูดคุยกับคนที่เรารักอย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขที่เรียบง่าย ที่ไม่ต้องใช้เงินมากมาย ไม่ต้องใช้ความพยายามที่ซับซ้อน แต่กลับเป็นความสุขที่เติมเต็มจิตใจของเราได้อย่างแท้จริง และยั่งยืนกว่าความสุขจากการได้มาซึ่งสิ่งของใหม่ๆ หรือการทำกิจกรรมที่ฉาบฉวย Minimalism แบบใจยัง รวมไปถึงการจัดระเบียบความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ในโลกโซเชียลที่เรามีเพื่อนเป็นพันๆคน แต่ความสัมพันธ์เหล่านั้นลึกซึ้งแค่ไหน การเลือกที่จะมีเพื่อนสนิทไม่กี่คน ที่เราสามารถพูดคุย เปิดใจ และอยู่เคียงข้างกันได้ในทุกสถานการณ์ ย่อมดีกว่าการมีเพื่อนจำนวนมากที่ไม่ได้รู้จักเราอย่างแท้จริง การเลือกที่จะใช้เวลากับคนที่สำคัญ และรักเราอย่างแท้จริง จะนำมาซึ่งความสุขและความอบอุ่นในจิตใจที่หาไม่ได้จากความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน หัวใจสำคัญของความสุขจากสิ่งน้อยแต่มีคุณค่า ก็คือการเปลี่ยนมุมมองของเราครับ จากที่เคยมองหาความสุขจากปริมาณ มาสู่การมองหาความสุขจากคุณภาพ จากการมองหาความสุขจากสิ่งภายนอก มาสู่การค้นหาความสุขจากภายใน และจากการมองหาความสุขที่ต้องสร้างขึ้น มาสู่การค้นพบความสุขที่อยู่กับเราอยู่แล้ว เพียงแค่เราปัดเป่าความวุ่นวายที่บดบังมันออกไป เมื่อเราลดข้าวของที่ไม่จำเป็น เราจะมีพื้นที่ว่างมากขึ้น และมีเวลามากขึ้นที่จะใช้กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การนำหนังสือที่มีอยู่มาอ่านซ้ำอีกครั้ง การนำอุปกรณ์งานอดิเรกที่มีอยู่มาสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ หรือการใช้เวลาคุณภาพกับคนที่เรารัก เมื่อเราลดกิจกรรมที่ไม่สำคัญ เราจะมีเวลามากขึ้นที่จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้ฝึกฝนสิ่งที่เรารักอย่างลึกซึ้ง หรือได้มีช่วงเวลาแห่งความสงบที่จะใคร่ครวญและทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเมื่อเราลดความคิดที่ฟุ้งซ่าน เราจะมีจิตใจที่ปลอดโปร่ง มีสมาธิ และสามารถรับรู้ถึงความงามของชีวิตในปัจจุบันขณะได้อย่างแท้จริง เสียงนกร้องยามเช้า กลิ่นหอมของดอกไม้ สายลมที่พัดผ่านใบหน้า ความรู้สึกอบอุ่นจากการได้อยู่กับคนที่เรารัก สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา เพียงแต่เราอาจจะยุ่งวุ่นวายกับการวิ่งไล่ตามสิ่งอื่นๆ จนมองไม่เห็นมัน ท่านผู้ฟังครับ ความเรียบง่ายไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนสมถะหรือการใช้ชีวิตแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด เลือกเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่าและจำเป็นสำหรับเราจริงๆ การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ได้ทำให้ชีวิตน่าเบื่อ แต่มันกลับทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและลึกซึ้งมากขึ้น การฝึกฝนแนวคิด ความเรียบง่ายคือความสงบนี้ เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและเวลาครับ ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้สำเร็จในชั่วข้ามคืน แต่ทุกก้าวที่เราเดินไปสู่ความเรียบง่าย ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้ว การปฏิเสธคำเชิญที่ไม่จำเป็น หรือการฝึกนั่งสมาธิเพียงไม่กี่นาที ล้วนแล้วแต่เป็นก้าวเล็กๆ ที่สำคัญ ที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบภายในที่ยั่งยืน เมื่อใจของเราไม่ถูกรบกวนด้วยสิ่งเร้าภายนอก เมื่อเรามีเวลาและพื้นที่สำหรับตัวเองมากขึ้น เมื่อเราเลือกที่จะใช้ชีวิตโดยอิงจากคุณค่าที่แท้จริงของเรา เมื่อนั้นล่ะครับ เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่การพอและเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ความเรียบง่ายไม่ใช่การขาดแคลน แต่มันคือความเพียงพอครับ ความเพียงพอที่จะมีความสุข ความเพียงพอที่จะสงบ และความเพียงพอที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้ลองสำรวจชีวิตของตัวเอง และค่อยๆเริ่มต้นก้าวไปสู่การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ ขอเพียงแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัว แล้วท่านจะพบว่าความสงบที่ท่านปรารถนานั้นไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลยครับ ขอบคุณที่รับฟัง ผมอาจารย์สงบ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ